คิดอะไรอยู่เหรอ
เปล่านะ ผมก็แค่ นั่งมองนก มองต้นไม้ มองท้องฟ้าไปเรื่อย ที่ผ่านมา ชีวิตผมมีอะไรให้คิดเยอะเลย การได้มาใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรเนี่ย มันก็มีความสุขดีเหมือนกันนะ
ผมเองก็เหมือนกันแหละ ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอคุณ จะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ สำหรับผม มีแค่น้องๆ แล้วก็คุณผมก็พอใจแล้ว
แต่สำหรับผมมันไม่พอหรอก
หมายความว่ายังไงล่ะเทียน
คุณจำได้ไหม ผมเคยบอกคุณไว้ว่า สักวันหนึ่ง ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น ผมฝันว่าสักวัน เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักคนที่เรารัก ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพศไหน ผมฝันว่าสักวันหนึ่ง ความรักทุกรูปแบบมันจะต้องเท่าเทียมกัน จะไม่มีการถูกรังเกียจ ถูกปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม คุณว่าผมเพ้อเจ้อไหม
ไม่หรอกเทียน ชีวิตที่มีความหวัง มันดีจริงๆนะเทียน ผมแค่หวังว่า ทุกๆความฝันของคุณต่อไป มันจะมีผมอยู่ในนั้นนะ
หมู่นี้คุณพูดเก่งขึ้นนะ ไปหัดมาจากไหนเนี่ยฮะ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอจะรอเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
มีเอาไว้ให้เธอ